การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาคือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องอะไรนะคะ ขอไพ่บอกทีเนาะ แฮงแมนนะคะ บางเรื่องที่ก่อนหน้านี้หยุดชะงักไปนะคะ หรือว่าเรื่องที่ก่อนหน้านี้ยังหาทางออกไม่ได้ ยังหาทางไปต่อไม่ได้นะคะ ความรักคนรักความมั่นคงในความรักหรือเปล่า The Magician นะคะ The Hermit 8ถ้วย แล้วก็8ไม้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหานะคะ มีการหยุดชะงักไป มีการหยุดคุยไม่พูดจากันนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครบางคนเดินจากไปแบบเงียบๆนะคะ ทิ้งคุณไว้กับคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราทำอะไรผิด หรือว่าเกิดอะไรกับเขา ทำไมเขาถึงเงียบไป หรืออยู่ๆทำไมเขาถึงหายไปนะคะ อีกไม่นานสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะคะ The Magician คุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ปัญหาที่มีคุณจะหาทางออกได้ แล้วก็8ไม้นะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ1เหรียญนะคะ จะมีโอกาสดีๆ หรือมีการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ Strength ปัญหาที่มีคุณจะรับมือจะจัดการได้นะคะ แล้วก็ Justice นะคะ คือการพิพากษาความยุติธรรมนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ หรืออาจจะได้ปรับความเข้าใจกับคนเก่าก็ได้นะคะ เพราะว่า Justice คือการลดความขัดแย้งในใจนะคะ ลดความซับซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นเวลาที่คุณจะได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อ หรือว่าจะเดินจากไปนะคะ หากว่าคุณเลือกที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ คุณก็จะต้องมีการปรับใจปรับความสัมพันธ์ให้มีความเท่าเทียม ให้มีความเข้าใจกันนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อไปจะได้ราบรื่น แล้วก็ไม่กลับไปพบเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่ เป็นอยู่เหมือนตอนนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็คือคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ คุณจะ move on ได้นะคะ หรือถ้าต้องเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า คุณจะมีการปรับจูนปรับความสัมพันธ์กัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่มีมันเดินหน้าต่อได้อย่างราบรื่นนะคะ